ครับ วันนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วครับ วันนี้ก็หมานอยู่ครับ สามแต้มครับ แต่พอดีผมตั้งกล้องแล้วกล้องมันลมมันพัดแล้วมันส่องขึ้นฟ้าเนาะ เลยไม่ได้คลิปนกเข้าเลยนะครับ ฝากพี่ๆ ติดตามกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยครับ วันนี้หมานมาสามแต้มครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาต่อให้ดู แล้วจะตั้งกล้องดีๆ พอดีแบตหมดด้วยก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนจับนก ถ่ายได้ตอนจับตัวเดียว เดี๋ยวพี่ๆ คงได้เห็นในคลิปวิดีโอเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ